ชอบการระบายสีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นท่านจะให้เขาระบายก็ได้นะคะเนี่ยตามลำดับนี้เลยลักษณะวิสัยเรือนยอดทรงพุ่มความสูงถิ่นอาศัยลำต้น หน้านี้ประกอบไปด้วยข้อมูลเหล่านี้นะคะ จากนั้นก็มาพูดถึงหน้าถัดไปเรื่อยๆ หน้าสามก็จะว่าด้วยเรื่องลักษณะของเปลือกต้นเป็นยังไง ยาง น้ำยางมีไหม พาเขาเด็ดดูนะคะ น้ำยางขาวไหม ใสไหม หรือไม่มีนะคะ หรือไม่มี อย่างผักบุ้งนะคะเด็ดดูก็จะรู้ หรือต้นไทรเงี้ย เด็ดดูก็จะรู้ว่า อ๋อ มีน้ำยางสีขาว เด็กๆจะค่อยๆซึมซับแล้วก็รู้จัก ถ้าทำความรู้จักสนิทกับอะไรมากๆ เราจะเริ่มผูกพัน ต่อให้ไม่รักก็จะผูกพันอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นให้เขาจับบ่อยๆนะคะ อ่ะ ดูใบ ใบนี้ถ้ายืนอยู่เฉยๆ อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรมาก แต่ถ้าลองให้เขาได้ชิม ได้ อาจจะไม่เริ่มต้นที่ชิมนะคะ อาจจะให้จับก่อนชิมเผื่อลูกเขาเป็นอะไรนะคะ คุณครูก็อาจจะพลีชีพชิมก่อนก็ได้ ไม่หรอกแซวเล่นนะคะ ก็คือเราทราบอยู่แล้วแหละว่าต้นอะไรพอจะกินได้นะคะ ให้เขาจับ ให้เขาขยี้ ให้ดมนะคะ แล้วก็ลองให้เขาสัมผัส หลับตาสัมผัส หรือถ้าทานได้ รับประทานได้ก็ลองให้เขาชิมดูนะคะ ก็เป็น ก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่ง เคยพานักศึกษาไปเดินป่า เด็ก มีนักศึกษาหัวเราะข้างหลัง เพราะว่าเพิ่งพาไปเดินป่า สอนก็สอนอยู่ในป่านะคะ วิชาพฤกษศาสตร์ เพราะฉะนั้นพฤกษศาสตร์จะสอนอยู่ในห้องก็ใช่เรื่อง เพราะฉะนั้นก็พาไปเดินป่าทุกสัปดาห์เรียนอยู่ในป่านะคะ มีผลอะไร แรกๆก็บอกให้ชิมก่อน แต่ว่าหลังๆมาเอาไปชิมเองไม่รู้จะเป็นจะตายก็ไม่ทราบนะคะ คือแรกๆอาจารย์ก็จะบอกว่า เออ ลองชิมอันนี้ดูสิ เป็นยังไง โน่นนี่นั่น มะกอกตอนนี้หมดสวนนะคะ เพราะว่าเด็กไปเก็บนะคะ ตอนแรกก็ยื่นให้อาจารย์อยู่แต่หลังๆมาเข้าไปเก็บเอง ก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ก็ได้ เป็นแหล่งทำมาหากินของเด็กก็ได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ้าว พาเด็กๆไปเรียน แน่นอนอยู่ในป่าก็สนุกกว่าอยู่ในห้องเรียน เยอะแยะนะคะ สนุกสนาน หน้าสี่ทำอะไรคะนี้ รูปร่างของใบเห็นไหมคะ ก็จะมี ถ้า ถ้าท่านมองไม่ชัดนะคะ ท่านสามารถดูจากเอกสารประกอบก็ได้ หรือจะดูจาก PowerPoint ด้วยก็ได้นะคะ อ่ะ รูปร่างของใบ มีรูปร่างอะไร มีรูปประกอบด้วยนะคะ มีรูปประกอบด้วย ปลายใบเป็นยังไง ฐานใบเป็นยังไงนะคะ ก็ว่ากันไป ขอบใบเป็นยังไง มาพูดถึงดอกค่ะนี้ มาพูดถึงดอก ท่านคงจะต้องให้ความรู้กับนักเรียนก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะมาทำแลบกจุดเจ็ดเนี่ย ถ้าไม่ให้ความรู้เด็กๆก็จะไม่รู้อะไรหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีใบความรู้ก่อน สอนก่อน แล้วก็ให้เด็กๆได้ทำนะคะ ทำการบันทึกนะคะ ตำแหน่งออกดอกตรงไหน กลีบเลี้ยงเป็นยังไงนะคะ กลีบดอกค่ะเนี้ยกลีบดอกเป็นยังไง รูปร่างของกลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย เห็นไหมคะ เด็กโตหน่อยอาจจะมีภาษาอังกฤษปนขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็คุณครูภาษาอังกฤษเกี่ยวข้องไหม เกี่ยวข้องนะคะ กลีบดอกภาษาอังกฤษว่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ หรือเด็กเล็กๆ ดอกสีเหลืองนะคะ ดอกสีเหลืองเรียกว่ายังไงอย่างเงี้ย สีเหลืองคือสีอะไรนะคะ ภาษาอังกฤษ อ่า yellow นะคะ อ่ะ ก็ ก็สอนไปด้วย ปนไปด้วยได้ ผลค่ะ คราวนี้ผลก็มาเรื่องของความแฟนซีของผลนะคะ ให้ชิม แต่ก็ต้องดูนะคะว่าผลนั้นกินได้ไหม อย่างมะขามเนี่ยชิมได้นะคะ มะม่วงอะไรเงี้ยก็ให้ชิมให้ดูสังเกตดูมะม่วงมียางน้ำยางไหม ก็สอนประกอบไปด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำยางของมะม่วงนี่มีฤทธิ์ในการกัดผิวสร้างความระคายเคืองที่ผิว ฉะนั้นเด็กก็จะได้เรียนรู้ไปหลายเรื่องนะคะ หลายเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะพฤกษศาสตร์ ก็จะมีเรื่องของการเอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย อ่ะ คราวนี้มาพูดถึงการวัด การวัดนี่แต่ละโรงเรียนก็ ก็ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรสำหรับอาจจะมัธยมไหมคะ ถ้าประมาณนี้นะ น่า น่าจะประมาณประถมมีสอนแบบนี้ไหมคะ ท่านที่สอนประถมเราได้สอนแบบนี้ไหมคะ การวัดความสูง แต่ท่านก็สอนตาม ตามระดับที่ท่านสอนนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็น ไซน์ คอส แทน เป็นการหาความสูงของต้นไม้นะคะ โดยใช้สูตรอาจจะดูยากนิดนึง แต่ว่ามั่นใจว่าคุณครูคณิตศาสตร์สอนนักเรียนอยู่แล้ว เอาสอนไหมคะ ไม่ได้สอน อ๋อสอนประถม สอนประถมก็จะมีวิธีการวัดความสูงอีกแบบหนึ่งถูกต้องไหมคะ อ่า หรือแม้แต่ทางพฤกษศาสตร์เองค่ะ ปกติแล้วในการทำวิจัยทางพฤกษศาสตร์ ถ้าเราจะต้องระบุว่าต้นไม้ คือก็เป็นข้อมูลที่จำเป็นส่วนหนึ่ง เราใช้วิธีการทำสเกลขึ้นมา เช่น ตัวเองสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไปยืนอยู่ที่ต้นไม้ แล้วก็ดูว่าต้นไม้นี้มีความสูงเป็นกี่เท่าของตัวเอง อย่างนั้นก็ได้ ก็ถามว่ามันจำเป็นต้องเป๊ะไหม ก็ไม่ได้จำเป็น เพราะว่าต้นไม้มีการเจริญเติบโตตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความสูงมันไม่ได้ฟิกอยู่ที่มันต้อง หนึ่งร้อยหกสิบ ตลอดไป มันก็คงไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมตัวอย่างกิจกรรมที่นักเรียนกำลังหาความสูงของต้นไม้ เห็นไหมคะ คุณครูก็ทำกระดาษสามเหลี่ยมนะคะ มีอุปกรณ์ในการทำ เด็กก็สนุกสนานเพลิดเพลิน ครูก็สอนไปนะคะ อากาศเย็นๆแบบนี้น่าจะสนุกสำหรับการเรียนนอกห้องนะคะ อ่ะ วาดภาพเป็นยังไงคะ วาดภาพ วาดภาพนี่ ขอให้มีลำดับการวาดภาพ ตามนี้นะคะ ตารางที่หนึ่ง ตารางนี้นะคะ ตารางนี้อยู่ซ้ายมือ ตารางบนซ้ายมือนี้ขอให้เป็นภาพของลำต้น ทุกเล่มขอให้เป็นแบบนี้นะคะ ภาพแรกเป็นภาพของลำต้น เปลือกต้นเป็นยังไง นะคะ เปลือกต้นขรุขระ เอ่อ เกลี้ยง เปลือกร่อนนะคะ หรือแตกเป็นสี่เหลี่ยม แตกเป็นร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เด็กๆได้ฝึก ละเอียดละออกับสิ่งที่เขากำลังเห็นอยู่ข้างหน้า นะคะ ฝึกเป็นนักวิจัยตั้งแต่เล็กๆนะคะ จากนั้นค่ะ ภาพที่สองขอให้ไปที่ด้านขวามือนี้ ลำต้นเสร็จแล้วก็เป็นใบ นะคะ อันนี้เป็นใบ ถ้าเป็นใบประกอบ นะคะ ขอให้คุณครูได้บอกเขานิดนึงว่าถ้าเป็นใบประกอบเขาจะต้องวาดตั้งแต่ก้านใบ ขึ้นไป จนกระทั่งถึงปลายใบ เนื่องจากใบประกอบมันมีใบย่อยเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นใบประกอบกี่ชั้นกี่รูปแบบก็ขอให้วาดให้ครบตั้งแต่ก้านใบ ต้องสอนนะคะ ต้องสอน จากนั้นมาที่ช่องใหญ่ๆอีกช่องหนึ่งค่ะ ที่อยู่ด้านใต้ของลำต้น ขอให้เป็นภาพของดอก ดอก ฝึกให้นักเรียนได้วาดจากของจริงนะคะ อย่าให้ไป search มาจาก Google นะคะ ให้เด็กได้อยู่กับของจริงบ้าง ชีวิตเขาก็อยู่กับ Google มาเยอะ อยู่กับโซเชียลมาเยอะ เพราะฉะนั้นให้วาดจากของจริงนะคะ ดอกอะไรเป็นยังไงก็วาดตามนั้น อันนี้ดูออกไหมคะว่าดอกอะไร ดอกมะขามเก่งมากนะคะ น้อง น้องโรงเรียนนี้นะคะ วาดรูปสวยเนาะ ระบายสี แล้วก็มาเป็นผลค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นเมล็ด โดยสรุปเป็นลำต้นใบด้านนี้นะคะ ดอกผลแล้วก็เมล็ด นะคะ ทุกเล่มก็จะเป็นแบบนี้ ถามว่าแล้วบางเล่มยังไม่ออกผลทำไงคะ ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ รอให้เขาออกผล เล่มนั้นมันจะต้องอยู่ที่ต้นนั้นอยู่แล้ว หมายความว่าเป็นเอกสารประจำต้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรอให้เขาออกผลก็ค่อยไปวาดผล นะคะ รอให้ออกดอกก็ค่อยไปวาดดอกนะคะ ทำให้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ สำหรับเช้านี้ นะคะ สำหรับเช้านี้ก็จะจบการบรรยายที่ตรงนี้ไว้ก่อน หิวข้าวหรือยังคะ หิวแล้วแน่นอนนะคะ ผู้บรรยายก็หิวเช่นเดียวกัน คราวนี้ก่อนที่จะไปพักไปทานข้าวกันนะคะ วันนี้ เรามีอาหาร ที่ ที่อร่อยนะคะ รอต้อนรับทุกท่านอยู่ที่ห้องอาหารอยู่ด้านโน้นนะคะ ด้านท่านเดินลอดนอกไปตามคอริดอร์นี้ ท่านก็จะไปเจอที่ห้องอาหาร คราวนี้ก่อนที่จะพักรับประทานอาหาร ขออนุญาตแบ่งกลุ่มนะคะ เราจะแบ่งกลุ่มทุกท่านเป็นห้ากลุ่ม ขออนุญาตแบ่งแบบนี้นะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้เรียนรู้เพื่อนสมาชิกท่านใหม่ๆ ขอให้ท่านได้นับหนึ่งถึงห้า เรียงจากคุณครูท่านแรกได้เลยค่ะ ดังๆนะคะ ห้า ท่านผอก็จะร่วมสนุกกับเราด้วยค่ะ
อ้าวท่านลองจะทิ้งผมเหรอ อย่าทิ้งผมเลยผมเหงานะ สี่ ห้า
อ่า ครบถ้วนนะคะ ไม่ใช่หนึ่งถึงห้า หนึ่งนะคะ ค่ะ ไม่ใช่หนึ่งถึงห้าอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ ท่านที่นับหนึ่ง ขอเรียนเชิญท่าน move มาอยู่ด้านนี้ค่ะ
โอ้อยากเลย โอ้
เชิญนะคะ
ท่าน
ด้านนี้นะคะ
ท่านที่เลยเหรอ สีเรื่อง
ท่านที่นับสอง ขอเรียนเชิญท่าน move มาอยู่ด้านนี้